มือซ้ายมือซ้ายนะมือซ้ายนะ มือซ้ายมีสองมือที่ไหนแล้วมือซ้ายมีมือเดียว เนี่ยจะเอามือซ้ายสองข้างที่ไหน นะทำคลื่นทำคลื่นทะเลโอ้ทำสวยนะ เอออ่ะลองดิเออ นะคลื่นทะเลเอามือขวาเปลี่ยนเป็นมือขวา ทะเลนะเออทะเลเดี๋ยวร้องเพลงเดี๋ยวจะสอนร้องเพลงเพลงนี้ยากต้องจำให้ดีนะ ก็หยุดทำคลื่นก่อนเพลงมันจะมีอยู่เนื้อเนื้อ ว่าตามนะ ทะเลทะเลทะเล บอกให้ว่าตาม อ้าวตอนที่สองทะเลทะเลทะเล
ทะเลทะเลทะเล
ตอนที่สามทะเลทะเลทะเล
ทะเลทะเลทะเล
ตอนที่สี่ทะเลทะเลทะเล
ทะเลทะเลทะเล
ตอนที่ห้าทะเลทะเลทะเล
ทะเลทะเล
ตอนที่หกทะเลทะเลทะเลจบเนื้อเพลงเพลงอาจจะยาวไปสักนิดนึงอาจจะยากไปสักหน่อยนึง
ทะเลทะเล
นะอาจจะร้องไม่ได้เดี๋ยวฟังเพลงก่อนเดี๋ยวจะให้ทำท่า ยากไหม เพลงเมื่อกี้เนี่ยเนื้อมีตั้งแปดท่อนเลย